สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กองถ่ายหนังของmonkungช่อง Yimdeefilm นะครับ ก็หนังที่มนคุงจะสร้างนะครับ จะเป็นหนัง Minecraft นะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสร้างฉาก ก็เรื่องที่จะถ่ายนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งเขาเป็นโครงการที่แบบทำมานานแล้ว แต่ก็จะมาสร้างจริงจังในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างหนังใน Minecraft นั่นเอง ก็ฉากที่กำลังสร้างนะครับ ก็จะเป็นฉากของวังจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นวังหน้าของกรุงศรีอยุธยากับค่ายพม่านะครับ ก็อยู่ตรงนู้น ก็นี่เพิ่งสร้างมานะครับ ก็คาดว่าจะถ่ายทำอีกไม่ช้านี้ ก็สำหรับคนที่ร่วมแสดงนะครับ ก็จะมีประมาณ 4-5 คนนะครับ นี่ครับ Coupon นะครับ แล้วก็มนคุงช่อง Yimdeefilm เป็นผู้อำนวยการสร้าง กับอีกคนนึง เอาเมื่อกี้หายไปไหนละ Thailand Gaming นะครับ ของราชาว่าน นี่ครับ น้องว่านนะครับ ก็มีอีกหลายคนนะครับ ที่จะมาร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วย ส่วนเราจะเป็นทำหน้าที่เป็นตากล้องเฉยๆนะครับ ไม่เล่นหนังแต่อย่างใด อี ก็ฝากติดตามผลงานได้นะครับ ในช่อง Yimdeefilm นะครับ Yimdee film chanall แนวพันธมิตรของเรานั่นเอง ก็คาดว่าอีกไม่ช้านะครับ ก็จะมีหนังออกมาให้เราได้รับดูรับชมแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ ก็เราจะมาโปรโมทค่ายกองถ่ายของเรานะครับ ว่าเขาสร้างอะไรไปบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฉากของท้องพระโรงวังหน้านะครับ วังจันทร์ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับที่พักที่ประทับของครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ว่านนะครับ จะรับบทเป็นพระนเรศวรนะครับ นี่ โอเค ย่อไปดิ ย่อดิ สายย่อ ส่วน Coupon นะครับ จะเป็นเหมือนกับหมอหลวงนะครับ ถ้าเดามาก็ประมาณนี้ มีการฆ่ากันเนี่ย นี่ถือดาบตีแม่งเลย ตอนนี้ครับ คนเข้าเซิร์ฟก็จะมีอยู่ประมาณ 4 คนนะครับ รวมเราเป็น 5 ก็ถ้าถึงเวลาถ่ายทำจริงก็อาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับ เราก็ไม่รู้ได้ อีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย เห็นมีแค่3คน น่าอยู่ค่ายพม่า ค่ายพม่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปซ่อมกันครับ ซ่อมอะไรวะ นี่ครับ นี่คือค่ายพม่า ก็จะมีเต็นท์อยู่ไม่กี่อัน บวกกับกองไฟ เผาแม่งเลย นี่ครับ ออกติดไฟเข้ามาอีก โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามรับชมผลงานของช่อง Yimdeefilm ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นผลงานของทางช่อง Yimdeefilm ช่องพันธมิตรของเรานั่นเอง เดี๋ยวทางลิงก์ของ channel เขานะครับ กับ channel ผู้ร่วมแสดงก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็น้องว่านนะครับ เป็นสมาชิกคนใหม่ในกลุ่มของเรา ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับวันนี้มันก็ ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe Channel เรากับ Channel น้องเขาได้นะครับ อยู่ทางข้างล่าง เดี๋ยวทางเราก็ ว่างๆจะอัปเดตการความคืบหน้าของพระบรมมหาราชวังให้ทุก คนได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ วู้